สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่สาระดีกีฬาดังครับใน อี พี นี้เราจะพาทุกท่านมาอัปเดตสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งในช่วงนี้นะครับถ้าหากใครติดตามข่าวบ้านเมืองคงได้ยินกันบ่อยๆนะครับว่าแถวชายแดนบ้านเราโดยเฉพาะพื้นที่อีสานใต้ทางสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบล ยังมีความตึงเครียดอยู่พอสมควรครับมีทั้งประเด็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงการตรวจพบระเบิดใหม่ๆไปจนถึงนะครับกรณีทั้งสองฝ่ายมีปากเสียงเถียงกันหน้างานล่าสุดนะครับทางด้านกองทัพไทยได้พาผู้ช่วยนะครับทูตจากอาเซียนแปดประเทศลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้เห็นกับตานะครับเพื่อให้เห็นกันจะๆว่าใครทำอะไรที่ไหนและข้อกล่าวหาที่กัมพูชาเผยแพร่ออกไปนั้นเป็นจริงหรือไม่ครับวันนี้เราจะมาคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในพื้นที่ตีความกันยังไงและท่าทีของไทยกัมพูชาเป็นแบบไหนเรามารับฟังกันครับ โดยเราจะเริ่มต้นจากกรณีที่ IOT นะครับลงพื้นที่ เมื่อวันที่ สิบแปด นะครับสิงหาคมที่ผ่านมาทางด้านกองทัพไทยนะครับโดยกองทัพภาคที่สองจัดภารกิจพิเศษนำคณะผู้สังเกตการชั่วคราวนะครับ จากแปดประเทศอาเซียนซึ่งประกอบด้วยบรูไนมาเลเซียลาวอินโดนีเซียพม่า ฟิลิปปินส์สิงคโปร์และเวียดนามนะครับรวมทั้งสิ้น สิบสี่ นายจากแปดประเทศลงพื้นที่ตรวจสอบจริงซึ่งสถานที่จะพาไปนะครับจะประกอบไปด้วยช่องอานม้าจุดที่กัมพูชานะครับมาตัดลวดหนามผาหมออีแดงนะครับจุดยุทธศาสตร์มองเห็นพื้นที่พิพาทแบบชัดๆฐานกฤษณานะครับหรือว่าภูมะเขือจุดที่ทหารไทยโดนทุ่นระเบิด พี เอ็ม ทู เมื่อ เก้า สิงหาคมฐานปราบศึกนะครับจากกรณีที่ตรวจยึดวัตถุระเบิดจากกัมพูชาสถานที่ควบคุมเชลยศึกนะครับแสดงให้เห็นว่าไทยปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมโรงพยาบาลพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับสถานที่ถูก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาโจมตีซึ่งกระทบต่อพลเรือนนะครับและช่องจุบตะโมกจุดที่ทหารพลานไทยนะครับเหยียบกับระเบิดหลังการหยุดยิง ทุกจุดนะครับคือหลักฐานชัดๆว่าฝ่ายใดกันแน่ที่ละเมิดข้อหยุดยิง และในเช้าวันนี้ครับ สิบเก้า สิงหาคม ตอนคณะผู้ช่วยทูตนะครับกับสื่อไทยไปถึงช่องอานม้าก็เกิดดราม่ากันเลยนะครับมีทหารกัมพูชานายหนึ่งเดินเข้ามานะครับพร้อมกับโวยวายเสียงดังบอกว่าขึ้นมาโดยไม่ได้แจ้งไม่ให้สื่อเข้าใกล้อนุสาวรีย์ตาอม แต่อย่าลืมนะครับตอนที่กัมพูชาเองนะครับพาคณะทูตขึ้นมาเขาก็ไม่ได้มาขออนุญาตฝ่ายไทยเหมือนกันพอถึงตาไทยทำบ้างนะครับกับโวยวายนี่แหละครับมาตรฐานของกัมพูชานี่แหละครับคือความคิดของคนเขมรสุดท้ายนะครับพันเอกชินคณาหัวหน้าประสานงานช่องอานม้านะครับต้องเข้ามาเจรจาคือสรุปอนุญาตให้ผู้ช่วยทูต IOT เข้าไปได้นะครับแต่ว่ากีดกันผู้สื่อข่าวไม่ให้เข้าไปใกล้อนุสาวรีย์นะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมเรามาฟังเสียงตอนที่ทางด้านทหารไทยกับทหารเขมรนะครับกำลังพูดคุยกันครับ
นั่นนั่นชบชบ เป็นทหารต้องสุภาพกว่านี้
ครับครับผมสภาพครับ
คุณเห็นทหารไทยไหมทหารไทยสุภาพไหม
ผมสภาพแต่ฟังพี่เนี่ยไม่ไม่ฟังผมเลย ผมบอกแล้วครับไม่ให้ถึงนู่นไม่ให้ทุบถึงนู่น
โอเคเนาะผู้พันเนาะโอเคขอบคุณมาก
ขอแค่นี้ได้
นั่นแหละครับท่านผู้ชมท้ายที่สุดนะครับคณะผู้ช่วยทูตอาเซียนพร้อมเจ้าหน้าที่ไทยนะครับสามารถเดินเข้าไปสำรวจพื้นที่รอบอนุสาวรีย์ตาอมได้ตามแผนโดยไม่มีเหตุการณ์บานปลายเพิ่มเติมนะครับแม้บรรยากาศจะเต็มไปด้วยความระมัดระวังและตึงเครียด ไทยทำตามกติกานะครับพาคณะผู้ช่วยทูต IOT จากอาเซียนแปดประเทศขึ้นมาดูด้วยสายตาโปร่งใสเปิดกว้างนะครับให้ตรวจทุกจุด กัมพูชาตีสองหน้านะครับตอนเข้านำคณะทูตมาก็ไม่ได้ขออนุญาตฝ่ายไทยเป็นทางการเหมือนกันแต่พอฝ่ายไทยทำนะครับกับโวยวายว่าไม่แจ้งล่วงหน้าข้อเท็จจริงสำคัญนะครับทหารไทยไม่ได้บุกรุกไม่ได้ปะทะเพียงแค่มานะครับพาคณะผู้สังเกตการมาตรวจดูความเสียหายที่เกิดจากการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของฝั่งกัมพูชาเองท่าทีของไทยนะครับตามที่ท่านผู้ชมเคยเห็นภาพทั่วไปนะครับเห็นข่าวกันมาแล้วสุภาพอธิบายอย่างมีเหตุผลนะครับไม่ตอบโต้ด้วยกำลังแต่เน้นการเจรจานะครับพร้อมยืนยันสิทธิ์ของคณะผู้สังเกตการ IOT ว่าเข้ามาตามภารกิจตรวจสอบได้ ภาพที่ออกมาครับไทยดูน่าเชื่อถือโปร่งใส เปิดให้ต่างชาติมาดูนะครับในขณะที่ฝั่งกัมพูชาเองกลับเป็นฝ่ายหวงพื้นที่บ่ายเบี่ยงกีดกันสื่อ จริงๆแล้วนะครับมันสะท้อนว่าฝ่ายกัมพูชาไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำครับเลยพยายามกีดกันสื่อมวลชนไม่ให้เข้ามาใกล้อนุสาวรีย์ตาอมแต่กลับอนุญาตให้ผู้ช่วยทูตเข้ามาเพราะไม่อยากให้ถูกกล่าวหาว่าขวางอาเซียนตรงๆในสายตาประชาคมอาเซียนนะครับฝ่ายไทยได้แต้มเรื่องความโปร่งใสฝ่ายกัมพูชานะครับกลับเสียภาพลักษณ์เพราะดูพูดอย่างทำอย่าง มาต่อกันอีกข่าวนะครับทางด้านกองทัพบกนะครับแจ้งกระสุนฟอสฟอรัสขาวไม่ใช่อาวุธเคมีนะครับตอบโต้ ซี เอ็ม เอ ซี กัมพูชานะครับที่เผยแพร่ข้อมูลบิดเบือน โดยในเช้านี้นะครับพลตรีวินไทยสุวรีโฆษกกองทัพบกนะครับได้ออกชี้แจงต่อสื่อมวลชนภายหลังที่นายเฮงรัตนานะครับผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกัมพูชาหรือว่า ซี เอ็ม เอ ซี อ้างว่านะครับได้ตรวจพบกระสุนปืนใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรบรรจุสารฟอสฟอรัสขาว ในพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัยนะครับ พร้อมกับโยงว่าเป็นผลมาจากการยิงของกองทัพไทยในห้วงความขัดแย้งห้าวันและใส่สีตีข่าวนะครับว่าเป็นอาวุธเพลิงและก่อควันพิษ ซึ่งฝ่ายไทยเรานะครับก็ได้โต้กลับชัดเจนโดยทางด้านกองทัพบกนะครับยืนยันว่าข้อหาดังกล่าวเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงปราศจากหลักฐานและไม่มีน้ำหนักทางกฎหมาย พร้อมอธิบายว่านะครับกระสุนฟอสฟอรัสขาวหรือว่า ดับเบิลยู พี นะครับมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อใช้สร้างควันแสงสว่างระเบิดและเพลิง ไม่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มอาวุธเคมีนะครับตามอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธเคมี ซี ดับเบิลยู ซี ไม่มีสนธิสัญญาระหว่างประเทศฉบับใดที่ห้ามการเก็บรักษาหรือว่าใช้งานกระสุน ดับเบิลยู พี ประเทศไทยนะครับจึงสามารถเก็บและใช้งานได้ตามกรอบกฎหมายสากล ทางด้านโฆษกนะครับย้ำด้วยว่าภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้อาวุธตามแบบบางชนิดนะครับ พิธีสารที่สามระบุ ห้ามใช้อาวุธเพลิงนะครับที่ออกแบบมาเพื่อเผาไหม้บุคคลโดยตรงเช่นกระสุน ดับเบิลยู พี ไม่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มนั้น การใช้ ดับเบิลยู พี ของกองทัพบกนะครับอยู่ภายใต้กฎควบคุมที่เข้มงวดและใช้เฉพาะต่อเป้าหมายทางทหารและไม่เคยถูกนำมาใช้ทำร้ายพลเรือนนะครับ พลตรีวินไทยย้ำว่านะครับการครอบครองและการใช้กระสุน ดับเบิลยู พี ของไทยเป็นไปตามกรอบกฎหมายสากลทุกประการนะครับมีการตรวจสอบและการควบคุมอย่างรัดกุมสอดคล้องกับหลักมนุษยธรรมระหว่างประเทศดังนั้นข้อกล่าวหาของฝ่ายกัมพูชานะครับไม่ต่างจากความพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อสร้างความเข้าใจผิดในเวทีสาธารณะ คุณผู้ชมครับกัมพูชานะครับพยายามตีตราอาวุธของไทยเป็นอาวุธเคมีเพื่อให้ดูร้ายแรงและผิดกฎหมายสากลแต่ความจริงคือ ดับเบิลยู พี นะครับไม่ใช่อาวุธเคมี ไทยเรานะครับยึดบนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศหลักมนุษยธรรมดูโปร่งใสน่าเชื่อถือกัมพูชานะครับกลับใช้ข้อมูลบิดเบือนเสียเครดิตในสายตานานาชาติสรุปคือนะครับฝ่ายไทยได้แต้มทางการเมืองและภาพลักษณ์เพราะชี้แจงตามข้อเท็จจริงและกฎหมายสากลขณะที่ฝ่ายกัมพูชานะครับดูเป็นฝ่ายเล่นการเมืองสร้างกระแส ถึงตอนนี้ครับท่านผู้ชมคงจะเข้าใจกันแล้วว่าทำไมจู่ๆนะครับฝั่งกัมพูชาเองต้องแจกหน้ากากกันแก๊สคำตอบง่ายมากครับไม่ใช่เพราะอาวุธเคมีของไทยนะครับเพราะกลิ่นทหารของกัมพูชาที่ถูกปล่อยทิ้งนั่นเองฮุนเซนไม่ยอมให้เก็บร่างนะครับเลยต้องหาข้ออ้างโยนความผิดใส่ไทยว่าด้วย ยิงอาวุธต้องห้ามนะครับแต่พอโลกนะครับตรวจสอบจริงๆทุกอย่างก็โป๊ะแตกนะครับเพราะไทยเล่นตรงไปตรงมาโปร่งใสทุกขั้นตอนครับ คุณผู้ชมครับและในตอนนี้ทหารกัมพูชาหลายรายนะครับเริ่มป่วยกันมากขึ้นส่วนใหญ่นะครับเกิดจากการกินอยู่ที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ขาดการดูแลพื้นฐานนะครับบางส่วนนะครับถึงขั้นล้มป่วยด้วยไข้ป่ามาลาเรียเพราะทหารกัมพูชาหลายคนถูกทิ้งนะครับให้อยู่กันตามมีตามเกิดแตกต่างจากสภาพความเป็นอยู่ของทหารไทยโดยสิ้นเชิงนะครับที่กองทัพไทยมีระบบการดูแลชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารน้ำสะอาดและการแพทย์ภาคสนามนี่คือความจริงนะครับที่ต่างชาติเห็นด้วยตาตัวเองครับฝั่งไทยยึดหลักมนุษยธรรมดูแลทหารตัวเองอย่างเข้มแข็งขณะที่กัมพูชานะครับกลับต้องปกปิดความล้มเหลวด้วยการสร้างวาทกรรมโยนความผิด มาที่ไทยนะครับว่าด้วยการใช้อาวุธเคมี สุดท้ายแล้วเรื่องจริงนะครับคงหนีไม่พ้นสายตาโลกครับไทยเข้มแข็งโปร่งใสและยืนหยัดบนหลักสากลส่วนทางด้านกัมพูชานะครับแค่พยายามปกปิดความจริงของตัวเองเท่านั้น และทั้งหมดนี้นะครับคือภาพสะท้อนสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ท่านผู้ชมคงได้เห็นความจริงแล้วว่าประเทศไทยเรานะครับยืนหยัดบนความโปร่งใสเชิญนานาชาติให้เข้ามาตรวจสอบเปิดเห็นทุกมุมขณะที่ฝั่งกัมพูชานะครับกับเลือกใช้การโวยวายสร้างเรื่องและบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อปกปิดความผิดพลาดของตัวเองนี่คือความแตกต่างที่โลกกำลังเห็นนะครับและนี่คือเหตุผลที่ประเทศไทยยังคงยืนชัดเจนว่าเราจะไม่ยอมให้ใครละเมิดอธิปไตยและจะปกป้องดูแลประชาชนชาวไทยและนี่คือข่าวคราวอัปเดตสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ